นี่คือความในใจที่เขาอยากจะบอกกับคุณ หากคุณเลื่อนผ่านมาและรู้สึกเชื่อมพลังงานกับแรนดอมนี้ มาดูคนในใจของคุณว่าความในใจของเขาคืออะไร ดูดวงส่วนตัวคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ อันดับแรก อื้อหือ The Devil มาเลย หลงไหล มีแรงปรารถนา แล้วก็รู้สึกดีกับคุณมากเลยทีเดียวนะคะ คลั่งรักสุดๆไปเลย สิบดาบทุกข์ใจ อึดอัดใจ ไม่รู้เรื่องอะไร แต่มันเป็นอะไรที่ทุกข์แล้วก็รู้สึกไม่ดีในเรื่องของคุณมากเลยทีเดียวนะคะ Judgment ถ้ามีปัญหาการเลิกลาหรือว่ามีอะไรที่เคลียร์กันไปแล้ว เขายังไม่อยากจบ ยังไม่อยากเลิก ยังไปไหนไม่ได้ ยังตัดคุณออกจากหัวไม่ได้นะคะ เขารู้สึกยังไงอะ เขารู้สึกถึงความลำบาก แต่เขาก็ยังอยากอยู่ข้างๆคุณ เขายังตามคุณ เขายังอยากไปต่อ หรือเขาจะพยายามที่จะรักษาคุณไว้ แล้วก็ ถ้าเป็นไปได้อยากมาหา อยากเดินทางมาหา หรือว่าอยากกลับมาคืนดี คนคนนี้บอกเลยว่าอยากแอคชั่นเดินหน้า เพราะเขายังตัดคุณไม่ได้ค่ะ